ครับผมวันนี้ก็ มารู้จักกับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็เป็นหัวใจสำคัญของระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมี โซลาร์เซลล์กับอินเวอร์เตอร์นะครับที่ต้องใช้คู่กันนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ มาทำความรู้จักอินเวอร์เตอร์กันนะครับอินเวอร์เตอร์จริงๆมันมีหลายแบบนะครับ ที่ใช้กันอยู่ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวที่ผมมีเท่านั้นนะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่เพราะว่าผมก็จะรู้จักมันดีกว่าตัวอื่นนะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ระบบ เอ่อ off grid hybrid นะครับ ระบบ off grid off grid hybrid นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นการผสมไฟนะครับ เท่าที่รู้มานะครับ ก็จะเป็นการใช้ไฟร่วมกันนะครับ อย่างเช่นว่า แผงนะครับนี่ครับ แผงผลิตไฟ เอาแผงผลิตไฟนะครับ แล้วก็ แบตนะครับ แล้วก็จะมีไฟบ้านอีกตัวหนึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเปิดนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับสามระบบนะครับ เป็นสามระบบนะฮะก็นี่ครับสัญลักษณ์ของไฟบ้านขึ้นมานะครับ นะมันก็ใช้ได้สามระบบนะครับ ก็คือใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่แล้วก็ไฟบ้านนะครับ ก็แต่ว่าตัวนี้หลัก ไฟหลักของมันคือแบตเตอรี่นะครับ ถ้าไม่เปิดแบตเตอรี่ ก็เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ แต่ว่าแผงยังจะสามารถชาร์จไฟลงแบตเตอรี่ได้อยู่นะครับอ่าก็เป็นความเป็นเฉพาะของรุ่นตัวนี้นะครับ ตัวอื่นก็ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ตัวอื่นใกล้เคียงกัน ความสามารถก็จะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ ระบบ ระบบเอ่ออินเวอร์เตอร์แบบ switching นะครับ ตัวนี้เป็น อินเวอร์เตอร์ switching สามพัน วัตต์นะครับ แบบไฮบริดนะครับ แต่ว่าไฮบริดตัวนี้ไม่ได้เป็นการผสมไฟนะ เป็นการใช้ไฟร่วมกันนะครับ ใช้ไฟร่วมกัน เช่น อตอนนี้ใช้โหลด ก็คือใช้ไฟนะครับ เช่นทีวีพัดลมตู้เย็นอะไรประมาณนี้ ตัวนี้จะบอกอยู่ว่าใช้ไฟจากแผงนะครับ ใช้ไฟจากแผงเท่านั้นตอนนี้เพื่อมาชาร์จลงแบตแล้วก็ไฟจากแผงไปใช้โหลดนะครับ ก็ไปใช้พวกอุปกรณ์ ตอนนี้ยังไม่ได้ดึงไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ก็ถ้าจะดึงไฟจากแบตเตอรี่เส้นนี้มันจะหันไปทางด้านขวา ถ้าใช้ไฟจาก ไฟบ้านด้วยตัวกลมๆนี้ก็จะมีเส้นมีเส้นพาดมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงไปใช้กับโหลดตัวนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการดูนะครับ ระบบอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ หลายๆคนนะครับ มือใหม่ที่ยังไม่รู้จักกับอินเวอร์เตอร์หรือยังสงสัยอยู่นะครับ ก็ ผมแนะนำเป็นระบบนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นอื่นก็ได้ที่เป็นระบบ ไฮบริด hybrid off grid นะครับ อินเวอร์เตอร์ระบบ hybrid off grid นะครับ ก็จะเป็นการ ใช้คู่กับแบตเตอรี่นะครับ นะถ้าไม่มีแบตเตอรี่ก็คือตัวนี้ ทำงานไม่ได้นะครับ ใช้งานไม่ได้ ก็เป็นการประหยัดไฟ อย่างแท้จริงนะครับ ก็คือเขาจะพยายามไม่ให้เราเสีย ไม่ให้เราใช้ไฟจากการไฟฟ้าเลยนะครับ ก็คือจะใช้เน้นให้ใช้ไฟจากแผงแล้วก็มาที่แบตเตอรี่ แล้วก็ไปที่การไฟฟ้า อย่างใดอย่างหนึ่งขาดเช่น แผง ผลิตไม่พอหรือฝนตกนะครับ เขาก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ ไฟจากแบตเตอรี่หมด เขาก็ดึงไฟจากไฟบ้านนะครับ ไปใช้นะครับ แต่ว่าเราก็จะมีโหมดด้วยนะครับ โหมดการตั้ง ตั้งค่านะครับ เพื่อไปใช้ เพื่อไปใช้ไฟอะไรเป็นหลักนะครับ ก็ตัวนี้จะมีโหมดอยู่ก็คือ แต่ว่ามันเป็นลึกๆแล้วอะไรเดี๋ยวก็คือ ไปดูในคู่มืออีกทีนะครับ คู่มือก็จะมีบอกอีกทีนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาแนะนำ อินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับ ระบบ Hybrid Off Grid นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้จักนะครับ ครับ วันนี้ก็เอาเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สั้นๆครับผม